ปลาไหลเป็นสัตว์น้ำที่มีความลึกลับน่าค้นหา ในแง่วิทยาศาสตร์ มันยังคงเป็นสัตว์ที่น่าพิศวง อาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกที่ดำมืด ในแง่ไสยศาสตร์ มันก็ถูกฝังรากลึก อยู่ในความเชื่อของอารยธรรมต่างๆทั่วโลก วันนี้เรามีเรื่องราวของปลาไหลมาฝาก2ตัวด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรก The Drool Eel ปลาไหลหน้าคน ในวันที่ 6 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 เทรเวอร์ เฮนเดอร์สัน ได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมของเขาว่า EEL ซึ่งหมายถึง eel หรือปลาไหล พร้อมภาพสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดจำนวน2ภาพ ภาพแรกเป็นภาพที่เขาวาดขึ้นมาเอง เป็นรูปสัตว์ประหลาดที่เขาจินตนาการขึ้น มันมีรูปร่างเหมือนกับปลาไหลตัวหนึ่ง อยู่ในน้ำที่ดำมืด ลำตัวของมันมีสีเขียวหม่นๆปนเหลือง สิ่งที่แปลกประหลาดมากที่สุดก็คือ ใบหน้าของมันมีลักษณะเหมือนมนุษย์ เป็นใบหน้ามนุษย์ที่มีความน่ากลัวและสยดสยอง ดวงตาข้างซ้ายของมันกลวงโบ ส่วนดวงตาข้างขวามีน้ำเลือด หรือเมือกอะไรสักอย่างสีดำไหลออกมา จมูกของมันเหมือนกับจมูกมนุษย์ หูและปากของมันมีน้ำอย่างเดียวกับที่ตา ไหลลินออกมาเป็นทาง ภาพแรกที่ว่าน่าสยดสยองแล้วก็ยังไม่เท่ากับภาพที่2 เทเวอร์บอกว่าภาพนี้เป็นภาพต้นแบบที่เขาใช้วาดภาพปลาไหลภาพแรก มันเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายมาจากปลาไหลจริงๆตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะอาศัยอยู่ในตู้กระจกที่ไหนสักแห่ง มันชูคอขึ้นและก้มหัวลงเหมือนภาพที่เทเวอร์วาด แม้ว่าจะไม่มีเลือดหรือเมือกไหลออกมาอย่างภาพแรก แต่ใบหน้าของมันนั้นคือใบหน้าของคนอย่างชัดเจนที่สุด มันดูน่าขนลุกยิ่งกว่าภาพแรกเสียด้วยซ้ำ ภาพที่เราเห็นเป็นเพียงแค่ร่างกายส่วนท่อนบนของมันส่วนหนึ่ง เราไม่เห็นส่วนลำตัวของมัน จึงเป็นการยากที่จะคาดเดาความยาวของมันได้ มันมีลักษณะคล้ายปลาไหลมอเล่ยักษ์ ซึ่งเป็นปลาทะเลน้ำลึกที่มีความยาวสูงสุดได้ถึง 3 เมตร แต่จะว่ามันเป็นปลาไหลมอเล่หรือไม่ก็ไม่ทราบได้ เพราะใบหน้าของมันทู่สั้นเหมือนมนุษย์ ต่างจากปลาไหลมอเร่ที่จะมีส่วนปากยื่นยาวออกมา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปลาไหลหน้าคนว่า มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกฎข้อห้าม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานคือ ภายใน 7 วัน หลังจากมีคนตายในหมู่บ้าน ห้ามใครก็ตามไปจับปลาในแม่น้ำเด็ดขาด เพราะหมู่บ้านนี้เวลามีคนตาย เขาจะนำศพห่อด้วยผ้า แล้วก็นำไปลอยในน้ำ ว่ากันว่าการไปจับปลาจะไปรบกวนวิญญาณผู้ตาย แต่มีพี่น้องคู่หนึ่งไม่เชื่อฟังกฎที่ห้าม กลับแอบลักลอบไปตกปลาในเวลากลางคืน ผลสุดท้ายขณะที่ตกปลาอยู่นั้นเกิดเรือล่ม ทำให้หนึ่งในสองคนนั้นจมน้ำหายไป ในเวลาต่อมาก็พบว่าร่างกายของเขาได้กลายเป็นปลาไหลไปเสียแล้ว ต่อไปเรามาดูปลาไหลของฝั่ง SCP กันบ้าง SCP 3000 ปลาไหลยักษ์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องใช้มาตรการกักกันพิเศษ เพราะมันมีขนาดใหญ่มาก จากฐานข้อมูลของ SCP Foundation ระบุว่า ปัจจุบันมันถูกกักกันอยู่ในพื้นที่ของอ่าวเบงกอล ซึ่งบริเวณนั้นจะต้องได้รับการลาดตระเวนเป็นประจำโดยกองทัพเรือ พลเรือนทั่วไปถูกกันไม่ให้ทำการสำรวจในพื้นที่แถบนั้นได้ SCP 3000 มีรูปร่างคล้ายปลาไหลโมเรยักษ์ แต่มีความยาวใหญ่โตมากกว่าหลายเท่า ความยาวของมันยังไม่ทราบแน่ชัด เพราะว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะวัดได้ โดยปกติแล้ว SCP 3000 ไม่ค่อยขยับตัว แต่เมื่อมันขยับตัวแสดงว่ามีสิ่งเร้าบางอย่าง ทำให้มันสนใจ เช่น การฉกกินอาหาร มันจะฉกเหยื่อของมันอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็จะค่อยๆกลืนลงคอของมัน SCP 3000 มันกินพวกเนื้อเป็นอาหาร ในเวลาที่มันกินเหยื่อ มันจะขับสารบางอย่างที่มีสีเทาเข้ม มีความหนืดบางๆ ผ่านผิวหนังหรืออวัยวะบางอย่างเช่น ตา หู และปากของมันออกมา ถ้าเราจ้องมองดู SCP 3000 โดยตรง อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจอย่างรุนแรง เหมือนถูกคลื่นหรือรังสีบางอย่าง ทำให้มีอาการปวดศีรษะที่ไม่สามารถอธิบายสาเหตุได้ บางรายอาจเกิดความหวาดระแวง ความกลัว และอาจสูญเสียความทรงจำ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษา ผู้ที่มีอาการจึงต้องถูกกักกันโรคเพื่อการประเมินผลต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Drool Eel ปลาไหลหน้าคน SCP 3000 เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก่อนจบคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจช่อง Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพที่วาดในคลิปนะคะ ไปโพสต์ลงในเพจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย